ค่ะที่นี่เจี๊ยบแคมป์มวกเหล็กจังหวัดสระบุรีค่ะ ที่นี่เขาจะมีบ้านพักและลานกางเต็นท์ค่ะ บ้านพักจะมีทั้งหมดสี่หลังค่ะ วันที่ปูมาปูเช่าทั้งบ้านพักแล้วก็ลานกางเต็นท์ค่ะ ภายในบ้านพักนะคะ ก็จะมีเตียงให้สองเตียงค่ะ ก็คือหนึ่งเตียงใหญ่แล้วก็หนึ่งเตียงเล็กค่ะ ในส่วนห้องน้ำของบ้านพักนะคะ จะมีห้องน้ำส่วนตัวให้ค่ะในบ้านแต่ละหลังกางเต็นท์ที่นี่จะมีให้เลือกหลายโซนมากๆเลยค่ะทั้งนี้ปูเลือกโซนที่อยู่หน้าบ้านพักค่ะแล้วก็ติดริมน้ำแต่พื้นที่ตรงนี้ก็จะน้อยหน่อยนะคะ
วันนี้ติดริมน้ำและไม่ติดน้ำ
จะไม่ค่อยกว้างเท่าไหร่สำหรับใครที่ชอบพื้นที่กว้างๆค่ะ ที่นี่ก็มีค่ะ เป็นลานสนามหญ้าติดริมน้ำเหมือนกันค่ะ จะอยู่บริเวณกอไผ่ตรงนี้แหละค่ะ ซึ่งตรงนี้จะอยู่ตรงถนนตรงที่เป็นผ่านลำธารและอีกโซนหนึ่งนะคะ ก็จะเป็นสนามหญ้าอยู่ใต้ต้นไม้ ซึ่งตรงนี้จะไม่ได้ติดกับริมลำธารหรือริมน้ำนะคะ ที่นี้จะเป็นห้องน้ำที่แยกชายหญิงชัดเจนค่ะ ในส่วนของห้องน้ำหญิงนะคะ ปูก็จะบอกว่าเขาจะค่อนข้างมีความสะอาดอยู่ระดับหนึ่งเลยละค่ะ ก็มีให้ล้างเท้าและเปลี่ยนรองเท้าก่อนเข้าห้องน้ำที่นี่จะมีสุขานะคะ ก็จะเป็นแบบชักโครกค่ะ ทั้งหมดเลยสี่ห้องค่ะ และห้องอาบน้ำรวมกับห้องสุขานะคะ อีกสามห้องค่ะ และที่สำคัญนะคะ ที่นี่มีน้ำอุ่นทุกห้องค่ะนะคะสำหรับห้องน้ำจุดที่สองนะคะ ก็ให้เราเดินถัดไปโดยสังเกตบ้านเรือนไทยเป็นหลักค่ะ ให้เดินผ่านหลังบ้านเรือนไทยไปนะคะ พอถึงเต็นท์กระโจมสังเกตขวามือห้องน้ำจะอยู่ด้านขวามือค่ะ และห้องน้ำในจุดที่สามอันนี้จะอยู่ใต้ตึกที่กำลังก่อสร้างค่ะ มีความสะดวกสบาย มีอ่างล้างมือ อ่างล้างหน้าแปรงฟันแบบนี้นะคะ แล้วก็ในส่วนของห้องน้ำนี่มีน้ำอุ่นค่ะ จะเป็นห้องอาบน้ำกับห้องสุขารวมกันค่ะ มีทั้งหมดประมาณ สี่ถึงห้า ห้องนี่แหละ สังเกตง่ายๆเลยค่ะ ที่ไหนมีห้องน้ำตรงแถวนั้นจะมีจุดล้างจานค่ะ ที่นี่มีร้านอาหารตามสั่ง มีหมูกระทะให้สั่ง แล้วก็มีร้านขายของกินเยอะแยะมากมาย gopuu ที่แปลว่าไปกับปูค่ะ